สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียมสาม หกตัวละครนะครับวันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้นะครับมา นำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการที่หลายๆคนนะครับที่ มี เหล็กเทวะและก็ยอดเหล็กเยอะๆแล้วอยากจะทำให้ นะครับ เหล็กสองอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กเทวะหรือว่ายอดเหล็กนั้นกลายเป็นอย่างยอดเหล็กเนี่ยก็จะกลายเป็นเหล็กร้อยหลอมนะครับส่วนเหล็กเทวะก็จะกลายเป็นเหล็กอุกกาบาตนะครับเพื่อนๆนะครับก็วิธีทำนะครับก็คือเราสามารถ ไปแปลงนะครับจากเหล็กเทวะนี่นะครับห้าก้อนให้กลายไปเป็นเหล็ก นะครับอุกกาบาตนะครับหนึ่งก้อน เหล็กร้อยหลอมก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าเราต้องการเหล็กร้อยหลอมนะครับในการที่จะหลอมของอะไรต่างๆแต่เรามียอดเหล็กอยู่กับตัว เยอะมากอย่างนี้นะครับเราต้องการที่จะแปลงนะครับแปลงนะครับให้ยอดเหล็กนั้นกลายเป็น เหล็กร้อยหลอมนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ ก็คือนะครับที่จะทำได้นั้นเราต้องมีสูตรหลอมก่อนนะครับสูตรหลอมก็คือสูตรพวกนี้นะครับหลอมสร้างเหล็กอุกกาบาตนะครับเขาก็จะบอกว่าใช้เหล็กเทวะห้าก้อนนะครับอันนี้ก็คือเหล็กอุกกาบาตนะครับถ้าร้อยหลอมนะครับก็จะใช้นะครับยอดเหล็กห้าก้อนนะครับก็จะได้ร้อยหลอมมาก้อนหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะ ขั้นตอนก็จะอยู่แบบนี้นะครับแต่การหลอมนั้นนะครับโอกาสสำเร็จนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ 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 นะครับคือโอกาสแหก สี่สิบ <laughs> นะครับเพื่อนๆก็นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่บางทีเวลาตีอาวุธนะครับอุกกาบาตบดหมดอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะนำนะครับเหล็ก เทวะนะครับมาแปลงนะครับให้กลายเป็นเหล็กอุกกาบาตได้นะครับแล้วก็นำ ยอดเหล็กนะครับให้กลายมาเป็น เหล็กร้อยหลอมได้นะครับเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับตอนนี้เพื่อนๆกำลัง ดูคลิปผมนะครับลุงภูนะครับกับเซิร์ฟเวอร์ของ นะครับเกมสามก๊กมิลเลนเนียมหกตัวละครนะครับหรือว่าเซิร์ฟกีต้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วนะครับส่วนทหารก็อยู่ประมาณ นะครับเลเวล นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวล้อมแหละเดี๋ยวล้อม นะครับเหล็กให้เพื่อนๆดูนะครับก็เข้ามาหลอมไอเทมนะครับหลอมไอเทมแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับถ้าเรามีสูตรหลอมนะครับเรามีสูตรหลอมก็จะประมาณนี้นะครับเราก็กดนะครับก็จะใช้นะครับยอดเหล็กห้าก้อนนะครับก็จะได้อุกกาบาตได้เหล็กอุกกาบาตมาหนึ่งก้อนนะครับแต่ตอนนี้ผมมีอยู่แล้วสองก้อนนะครับอยู่ในติดตัวแล้วก็มาหลอมกันดูนะครับว่าติดไหมนะครับ โอกาสแหกก็เยอะนะครับเพื่อนๆนะหลอมอีกครั้งนึงนะครับได้อุกกาบาตมาหนึ่งก้อนนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับตอนนี้ก็คือหมดแล้วนะครับต่อไปก็เอามาดูนะครับอันนี้ล้อมครั้งหนึ่งนะครับล้อมครั้งหนึ่งนะครับจากยอดเหล็กให้กลายเป็นเหล็กร้อยหลอมนะครับ <laughs> นะครับกดเลยนะครับเพื่อนๆ ปั๊บนะครับโอ้โชคดีไปนะครับเราก็จะมีเหล็กตัวนี้นะครับเหล็กร้อยหลอมนะครับมีนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ยังไม่มีเวทนะครับก็สามารถที่จะไปหา นะเวทมาเรียนได้นะครับหรือว่าไปล่าบอสนะครับบอสที่ตกเวทหลอมเหล็กอุกกาบาตนะครับก็จะคือบอส อิมิโกะนะครับบอสอิมิโกะนะครับอิมิโกะก็จะเกิดอยู่ที่เกาะญี่ปุ่นนะครับเกาะญี่ปุ่น นะครับเกาะญี่ปุ่นแล้วก็แถวทะเลทรายนะครับก็จะมีแถวนี้นะครับอย่างทะเลทรายก็จะอิมิโกะก็จะเกิดแถวนี้นะครับมี ตัวนี้นะครับ นะครับโหลหลันนะครับซูหลอพวกนี้นะครับแบบนี้ทรงหลิง นะครับตัวนี้นะครับต้าหวานนะครับ เกาซางนะครับ ตัวนี้นะครับ พวกนี้นะครับตุนหวงพวกนี้นะครับเกิดหมดนะครับเพื่อนๆนะครับจางจี้ก็เกิดนะครับถ้าเป็นอิมิโกะนะครับจะอยู่ฝั่งนี้เขาจะสลุมเขาจะสุ่ม map เกิดนะครับก็สามารถล่าได้นะครับบอสก็ตอนนี้ทุกคนล่าได้หมดนะครับแล้วก็จะมีแบบหนึ่งนะครับอยู่ที่เกาะญี่ปุ่นนะครับเกาะญี่ปุ่น ก็จะอยู่ประมาณ map นี้นะครับ map map เซียนซากุระนะครับเขาจะอยู่แบบนี้นะครับถ้าเป็นบอสอิมิโกะนะครับเพื่อนๆแบบนี้ก็จะมีมอนสูงสุดอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสามนะครับเพื่อนคนไหนที่อยากจะไปเก็บเวลอยากเป็นส่วนตัวไม่อยากมีคนมาแย่งเก็บเยอะแยะนะครับก็สามารถนะครับไปเก็บเวลได้นะครับการดูเวลมอนนะครับก็เอาเมาส์มาชี้นะครับตาม map ต่างๆก็จะมีมอนนะครับเลเวลมอนโผล่ขึ้นมานะครับว่ามอนสูงสุดเลเวลเท่าไหร่มอนต่ำสุดเลเวลเท่าไหร่นะครับ นะครับก็จะมีบอกนะครับว่าแบบไหนมีมอนแบบไหนไม่มีมอนนะครับเพื่อนก็ดูออกนะครับมี monster เราก็สามารถเก็บได้นะครับในเมืองก็มีเหมือนกัน <laughs> อ้าวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาฝากเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการหลอมเหล็กอุกกาบาตและก็เหล็กร้อยหลอมนะครับมาฝากเพื่อนๆเป็นคลิปหนึ่งกันละกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขกับการเล่นเกมสามเล่นเกมสามก๊กออนไลน์นะครับมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันขอบคุณครับ